โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง เขมราฐรังสฤษฎิ์ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสิบสาม หมู่ ห้า ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีเนื้อที่ สี่ ไร่ สอง งาน ห้าสิบสาม ตารางวา ถือกำเนิดขึ้นจากนโยบายของผู้บริหารเทศบาลที่ต้องการพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพตามเจตนารมณ์ของการจัดการศึกษาที่ว่าเก่งดีและมีความสุข มีความรู้คู่คุณธรรม เดิมโรงเรียนแห่งนี้คือ โรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้งใต้ เขมราฐรังสฤษฎิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแพร่เขตหนึ่ง เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ หก ต่อมาจำนวนนักเรียนได้ลดน้อยลงทางราชการจึงให้ยุบรวมกับโรงเรียนบ้านทุ่งโฮ้งอภิวังวิทยาลัย ทางเทศบาลทุ่งโฮ้งได้ขอใช้พื้นที่และอาคารเรียนเก่าตั้งเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เริ่มจัดตั้งโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงอนุบาล สาม จนถึงปัจจุบัน มีนางจุฬาลักษณ์ บัวชุม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีพนักงานครูเทศบาลและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง คน ด้านการบริหารงานของโรงเรียนแบ่งโครงสร้างงานออกเป็น สี่ ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ฝ่ายบุคลากร และฝ่ายบริหารงานทั่วไป สัญลักษณ์โรงเรียนเป็นรูปกะแลตั้งอยู่เหนือเสื้อหม้อห้อม ล้อมรอบด้วยช่อดอกใบคราม ซึ่งแสดงถึงศิลปวัฒนธรรมไทยพวนและความอุดมสมบูรณ์ของการทำกสิกรรม สีประจำโรงเรียนคือสีชมพูน้ำเงิน แสดงถึงความน่ารักและรอบรู้อย่างชาญฉลาด ปรัชญาโรงเรียนสติมั่น กตัญญู รู้หน้าที่สามัคคี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนมุ่งพัฒนาเด็กให้มีคุณภาพตามมาตรฐานคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้รับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้คู่ภูมิปัญญา บริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจของโรงเรียน จัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ
เป็นสีเขียวๆตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะ
พัฒนาแหล่งเรียนรู้อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม
เอาใบไม้ด้วยลูกใบไม้แห้งนะเก็บด้วยลูก
พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพและชุมชนมีส่วนร่วม เอกลักษณ์โรงเรียน สืบสานศิลปวัฒนธรรมและวิถีชีวิตชาวไทยพวน อัตลักษณ์โรงเรียน อู้ไทยพวนม่วนหูหมู่เฮาฮู้เรื่องหม้อห้อม
อ่า อันนี้คือชุดประจำบ้านตุงโฮงนะเจ้าชุดประจำบ้านตุงโฮงเฮาก็คือถ้ามีการมีงานก็อย่าเจอชุดอย่างนี้นะไปร่วมงานนะเจ้า อ่าเสื้อมอฮอมนะ
โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยได้แก่ สนามเด็กเล่น ถนนแห่งการเรียนรู้ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดของเล่น ห้องศูนย์การเรียนรู้ไทยพวน ห้องนาฏศิลป์ สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และแหล่งเรียนรู้การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ โดยมีบุคลากรครูที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัย จัดกระบวนการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง Active Learning ผ่านกระบวนการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอนและการเลือกลงมือปฏิบัติกิจกรรมที่หลากหลาย จนกระทั่งสามารถสรุปผลของกิจกรรมและสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง เช่น กิจกรรมโครงงานในชั้นเรียน
มาทำอะไรคะวันนี้
มาดูดอกอัญชัน
อ่าซึ่งเราจะเอาอัญชันไปทำอะไรคะวันนี้
ไป
เราจะเอาอัญชันไปทำอะไรนะวันเนี้ย
ทอด
อ่าทำส้มตำอัญชันกรอบใช่ไหมคะอ่า
กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมทักษะชีวิตนอกห้องเรียน
เอาลูกเอาไม้ไปไว้ เจเจพอเอาไม้ไปไว้ค่ะ ตีบเอาไม้ไป อ่าขัวเข้านี่เวลานึ่งเข้าแล้ว แล้วก็เอาเข้ามาเหาะเซอร์แล้วก็หวีหวีหวีให้มันเย็น แล้วก็เอาเซอร์แอปเข้าไว้ เอาเซอร์กองเข้าไว้ อันนี้เขาห้องว่าขัว
กิจกรรมลูกเสือน้อยยูจิ๋วอทท กิจกรรมการเรียนรู้ ไอ ซี ที กิจกรรมหนูน้อยรักการอ่าน
กอไก่กุ๊กกุ๊ก ฉันปลุกตอนเช้า รีบตื่นเถิดเรา ไปเข้าเรียนเอย
และกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ
ดูดกัน ใช่ไหม เห็นไหมมีแม่เหล็กขั้ว A อยู่ด้านหลัง แล้วก็มีแม่เหล็กขั้ว B อยู่ด้านหน้า พอเวลาแม่เหล็กดูดกัน
ถ้าขั้วเดียวกันมันจะไม่ดูดกันนะลูก
ก็สามารถขยับได้
เราขาดละกัน เด็กๆของชาติน้อมใจถวายพระพร
ผลงานที่ได้รับรางวัล ได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภาค รางวัลระดับเหรียญทองแดง เรื่องการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพในรูปแบบ Active Learning ผ่านสื่อไทยพวนหม้อห้อมสร้างสรรค์ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง มาร่วมสร้างบุตรหลานของท่านไปด้วยกันกับเรา โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง เขมราฐรังสฤษฎิ์